ว สั่งกับข้าวน้องๆอยากเข้า
เออพี่จะไปซื้อจ๊ะค่านน้อง
ไอ้ยังก็
จ๊ะค่าน
จ๊ะค่าน
เออ น้องรู้จักก่อนจ๊ะค่านอะ
เออ
เอออันไปซื้อปีกับหมอในกาดเนี่ย
ซื้อไอ้ยังก็
ซื้อจ๊ะค่าน
จ๊ะค่าน
เออ รู้จักก่อน
น้องหมูจักอะ
ไปถามแม่ค้าเลย
หาแม่กา
เออเขาถึงบอก
ในกาดกะ
เออกาดใกล้เนี่ย
หาแม่กากาด
เออ
จ๊ะค่าน
เออ
จ๊ะค่านคืออย่างหมูทะ
ไปถามแม่ค้าแม่ค้าจะหู
เอออันนี้เปิ้นปิ้นมากินข้าว
โอเค
จ๊ะค่านอี
เจ้าพระเจ้ากับเมียเนอะผมจะต้องนะเจ้ากลับแล้ว
เออเอาจ้องไปก็ได้เอากลางจ้องไป
เจ้า เออ
จ๊ะค่านนี่กะ
เออจะข้ามไม่ปีกัน
แล้วน้องจะหูจักวะนี่
เออถามแม่ค้าแม่ค้าเดี๋ยวบอกเอง
เดี๋ยวก่อนนะ
เออ
จ๊ะค่านฝนตกฝนออยท่านเจ้าแต่เกี้ยวเด็ดครับรถเข้ามา
คนอ้อยเลย
ฝนตกขนาด
โอ้มันอะไรรถเนี่ย
โอ้หาจ้องโวกโวกไปเหีย เนี่ยใดนี่พี่
โอ้
เออจ้อง
ไอตัวนี้มันค้างน้อง
เนี่ยใดอ่ะ
เดี๋ยวก่อนมันต้องเอาเข้า
อ๋อเข้านี่ก่อน
เออแม่น เออมันจะมีหูของมันนี่นะ
ได้เหรอ
พี่ก็ว่าเดี๋ยวก่อน
อ่ะปล่อยเหรอปล่อยเหรอ อ่ะได้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออตัวนี้มันหัก
เออจ้องวาก
เออโอเค
ได้แล้วเนาะ
เออได้ละ
อ๋อโอเค
เออนะไปซื้อปีกำเนอะ
จะข้าน
จากข้าน
ซาวบาท
อ่ะ
จะข้านซาวบาท
ไปถามแม่ก้าเลย
เจ้า
ตึงบอก
จ๊ะค่านซาวบาทซื้อจ๊ะค่าน คืออย่างจ๊ะค่านจ๊ะค่านคือเหมือนอย่าง ขี้ค้านกะ จ๊ะค่านจ๊ะค่านจ๊ะค่าน ซื้อจ๊ะค่าน จะข้านจะข้านเอ้ยพี่น้องเจ้าจ๊ะค่านคือมันอย่างอ่ะ ถ้าไปแล้วเปิ้นหามโอเดตบ่ฮู้จักกันเขาจะเจ้าจะอายเปิ้น จ๊ะค่าน มันได้กินก็ฮะ จ๊ะค่านคือคนขี้ค้านกะ จ๊ะค่านคืออย่างฮู ฝนจะตกโอ้บรรยากาศข้างทางพี่น้องเหยเนี่ย บรรยากาศข้างทางสวยมากมีอ่างมีนี่ตวยเจ้า แต่มันเดี๋ยวนี้ก็คือ ต้องหาดูว่า ผลอ้อยน้อยนะเจ้าก็ค่อยๆเดินไปนี่ จ๊ะค่าน โอ้เนี่ยงามเนอะ เนี่ยบรรยากาศเนี่ยงามแต่เจ้า เดินไปกาดเอาประหยัดออกกำลังกายไปตัวแยกอะ ซื้อจ๊ะค่าน นั่นนกห้องวกวกวก จ๊ะค่าน มันคือมันหยังอ่ะ โอ้ได้ก็เป็นคนเมืองนะอายุสี่สิบปลายแล้วยังยะใดบ่ฮู้จักจ๊ะค่าน จ๊ะค่านคือหยัง งง ไม่หลวงน้อยอยู่กา จะข้านอีวะจะข้าน พี่บัวใจไปซื้อจะข้านน้องหูจัก พี่บัวใจน้องไปซื้อจะข้านแม่หลวงจะข้านคือหยัง จะข้านคือหยัง
จ๊ะค่านคือไม้อ่ะ
ไหม
ไม้ที่มันอย่างกับไม้น่ะ
ได้กินก่อ
ดีกินกะเปิ้นมาใส่แกงแค
นั่นแม่โอเดสยายหมูจัก
เปิ้นมาใส่แกงแคบ้านตัวน่ะกะกินจังไห้อ่ะจ๊ะค่านอ่ะ
เป็นไหม
จ้ะ
โอเดสเนี่ยข้าวกับข้าวมันจะจ้างเหรอ
เนี่ยไปซื้อที่ที่ป้านั้นที่เป็นหลังที่เปิ้นขายเห็ดฟาง
อืม หลังที่เป็นขายเห็ดฟาง
เออเห็ด
การไม่คือเขาเนี่ย
การไม่คือเห็ดฟางจะอยู่นี่รับเปิ้นขายอยู่ตรงหลังเนี่ยเปิ้นนั่งนั่งติดกันฮะน่ะจ๊ะค่าน
เปิ้นขายเป็นใบครับว่าเป็นยังไง
เป็นลำเป็นต้น
เป็นลำเป็นก้อม
เป็นก้อมอืม
อืม ฝนจะตกแม่หลวงฝากบอกลูกบ้านกับหมอ
แมน อ่าวันนี้ฝนจะตกนะเจ้าให้ลูกบ้านทุกท่านเนอดูแลสุขภาพตัวเก่าตัวในเจ้าด้วยความห่วงใยจากผู้ใหญ่บ้านเจ้า
อืม เจ้าสรุปเดี๋ยวนี้ต้องไปซื้อเป็นก้อมตัดเห็ดฟางหั่นกันไม่คือ
อืม การแม่คือ
จะข้าน
จ๊ะค่าน
ขอบคุณเจ้าอีแม่
จ้า
ป่ะ แวะถามอยากหู้อย่างฮื้อแวะถามแม่หลวงบ้านในเจ้านี่ดูแลทุกอย่างจะเอาจะข้านไปกระบอกเขาเนาะ เจ้า ฝนตก กาดเพื่อขายเป็นก้อมมันเป็นไม้วะเป็นก้อม ก้อมดอมเนี่ย อ๋อจะข้าน มันคืออย่างว่าจะข้านเดี๋ยวถ้าหันก่อนเนาะไผ่ไผ่หูจักจะข้าน ถ้าเอาคอมเมนต์แล้วเอารูปเพื่อเจ้าพอกำ โอเดตบอกหูจักจะข้านคืออย่างหู หาว่าเจียงไฮ้